บ่ดัง สวัสดีจ้าพี่น้องจองลูกกร Channel นะจ้ะ เลิกงานแล้วพี่น้อง เลิกเตเบ็นแน่มื้อนี้ สิไปงมหอยมาไว้จะกินยามมื้อเช้านะพี่น้อง พุ่นละพี่น้องเอ้ยไปพอกันอยู่พุ่นละ เฮียนไปเฮียนลงพุ่นละสาเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นสูบสะ น้ำ ใส่กาเพิ่นน่ะสาเพิ่นบก หอยหลายๆเพิ่นว่าไปเบิ่งมันสิหลายอีหลีบ่ ไปพี่น้องไป ฮอดแล้วพี่น้อง เฮียนป่าเฮียนลุง ฮอดแล้ว สิไปงมหอยสาเพิ่นกันมัน เอาตุง บ่ ไปไปหาเห็ด ฮะ ละเฮียนป่าเฮียนลุง เฮียนเอื่อยนั่นละ ไปงมหอยสาเพิ่น
โอ้ยทานอ๋อไม่กิน เบิ่งโตโตได้
ไอ้สมุน โอ้
โทรศัพท์
ไปงมหอยในบ้านนี่ ว่าสมุน
สวัสดีครับนี่สิล่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อเมื่อแม่
เร็ว โตโตสวัสดีครับ
โตโต้ สวัสดีครับเร็ว
เร็วโทรศัพท์ไม่ไผนี่
ใช้โทรศัพท์ใหม่
โทรศัพท์ไม่วะนี่ บ่
ของไผ
ของไผ
อิติ
เอามันบ่เรียนได้หรอบ่ สวัสดีครับ เร็ว
สวัสดีครับติล่ะ โต้
ไปไปพ้องเบื้องแนวกะเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปพอเบิ่งแน่
บริสนเลย เร็วเร็วโตโตสวัสดีครับเร็วโตโตมันหูเท่โตโต
เบิ่งเบิ่งเอาอีติมันซะเนาะเอาอีติมันซะเนาะ
เร็ว
สวัสดีครับ พอพอผมพอเบิ่งนี่สิ
สวัสดีครับเร็วอ่ะพอได้สิเก่งเร็วเร็ว เอาหนึ่งสองสามพร้อมกันเลยเร็ว
จะได้ยังก็บอกพ่อสิ่งไหนดี
เร็วพ่อกระเบื้องได้นี่ เร็ว สิไปงุ่มบักหอยนี่เร็ว เป็นสองสานี่
ไปไป
มา
ไปสิไปน้ำ โตโต้บ่
เร็วเร็วเร็ว
โตโต้บ่ไปน้ำพ่อใหญ่ โตไปบ่น้ำแม่พ่อใหญ่บ่ อาบน้ำ
ไปงุ่มบักหอย
เอ๊ะ
ดีครับ เร็ว
ไปบ่โต
อ่ะโตโตมันเกิดหัวจะขวานไม่โตโตนะมันสวัสดีได้ทีหนึ่ง
โตไปบ่อาบน้ำบ่
เบิ้งหัวนี้เห็ดยังนี่นี่ นี่ เบิ้ง มันก็อยากอายเกาะ
โอ้ยเมื่อย บ่
แดดนั่นแดดช่องลูกเนี่ย
ผ่อนใต้
เร็ว
ไอ้ก็เฮ็ดห้องน่ะ
ไป งมหอย
มื้ออื่นมันสิได้สาด
เร็วสวัสดีครับ นานจะอายนะบานนี่โอ้ยเนาะ นี่อายยังล่ะ ฮะ ไปอาบน้ำไป
ไปอาบน้ำไป
ไปบ่กล้า
ไป
ไปจ้ะยัง
พอแบบนม
เออไปหุ่นหุ่นหุ่นยังหุ่นยังกันแทบหุ่น เร็ว
อันนี้ใส่ดิล่ะ
ชุด
เอาครูที่เราเฮ้ยครูเป่า
ชุดชุดสิไปไปท่านแล้วจู
นิดหน่อยบ่มี
กูหน่อยเพื่ออะไรนะเด้อ
จูไหม ไม่ไหม
เอาพี่เอาพี่ยังยังทางพี่ ยังแปลน
แบตไว้ก่อนได้ต้องเล่น
เอาเบื้องเบื้องไหนล่ะบ่นี่ตั้ง
เบิ่งอะไรแล้ว
เฮ็ดจังไดล่ะ
มันผักมันได้ผัก
ยังผัก
ผักเครื่อง
โอ้
ผักเครื่องมันเล่นหลายมันก็เลยหะมันก็เลย
บ่
มันบ่ทำงานมันหลาย
อันนั้น มันอันยางละเมื่อวานมันสะดุดบอกคือมันสะเทือน
โหแล้ว มัน
แม่ก็
หลอกบ่
จบประจำ
เออ
ไปยัง
อันยางยางยาง
ยัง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 
แล้วโต
นี่สันดานนี่แบตเบิด เห็นนี่บอกบอกง่ายนะ
โอ้เงินไปแนวซั่น
ใช่ละ
กอบ มันมัน มันเบิดใส่
<laughs> โอนมาเบิดบ่
อืม
โอนมาเบิดก็โอนคืนไปอีก
เออสามร้อยว่าซั่น เอาค่าเขามันเขาว่าซั่น
ใช่ตัวมันมันบ่ประหยัดไปยังบอกไว้ติ อาแตงตลก เบิดแตะเงิน
มันสิแต่งกันแล้วนี่ก็ได้ บ่แต่งบ่ได้ดอกเงินมันจำกัดบ่กอบบ่เงินเดือนบ่ล่ะ
มันจะบ่ได้กันละมึงแตง
อัน
จะอีหยัง
เจ้าบ่ได้ไปกด เบิ่งในบัญชีบ่
บ่ เงินจะคว้างแล้วโอนมัน ยังโอนไง มันพอแล้วเงินมันนั่น มันพอแล้ว
แต่งรถบ่
อืม
โอ้มันโตโตเล่นนี่มันขอจูบตัวน้อยมันงามเว้ย
อุ้ยกูกะ
เออปลาเนาะ
คนหน่อยตัวนี้
โอ้ย
มันปลาชะโดบ่มันสิมาสวบคน
สวบ สมุนเด้อ
บ่บ่เอาหามสวบแล้วตัวน้อย
อืมออกกล่องเนี่ย
อุ้ยมาแล้วพ่อใหญ่ อุ้ย
น่ะปล่อยอะไรได้แต่บาทบาทปล่อยจะรอดได้บาทนี่
ไปทางไหนบัดอ้าว
เนาะ
ได้บ่
บ่ตึกเลยหัน เอาไปเฮ็ดแนว
มือดอกปลาจังน้อยเขามา
ไว้ลงเรียนจะลงที่เทลงนี้มันก็ลง
ก็สั่นก็ โอ้นี่เด็กเครื่องมันลูก
อะไร
นี่เด็
อืมมันมาเรียนเด่นเนาะ
บ้านตะเพียนดิน
สวัสดีเหรอ
ต้องทอง
ใครเต็มท้อง
พ่อละบา
ไอ้ไทยมันเป็นดาวน์โหลดเก้าพันกว่าบาท ถือแท้ มีแล้วไอ้ไทยหน้าไทยโหลดนี่นะ
อีหออีหยัง
โตโยต้า
มันจะตามวีโบ
บ่
วีโว
รุ่นเก่าบ่
รุ่นใหม่ได้แล้วเราวะ
รุ่นเขาบอกว่ารุ่นนี้ก็
ขอเล่นหน่อยแล้วเล่นแบบเล่นแบบนั่นนั่น
วีโวคือกัน
แล้วว่าดักบ่แหลมเลยแล้ววะ
ทำบอลไม่
มึงบ่อยดักแหลมบ่
ไม่ได้
เขาบอกว่าวีโวได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันรุ่นสี่ประตู
ไม่ต้องการเพลงไอ้เจ๊ฉัน
ช่วงมันบ่ได้ขายหลายแต่น้ำดาวถือเนาะ
เออก็ว่าคือดาวถือแทน เขาข่อยดาวหาหมื่นพุ่นแล้วว่า
เธอเธอเธอ
แต่ว่างวดงวดเดือนละหมื่น
เอาอันดาวถือ ดาวถือมันใส่งวดอะไรไปได้บัด
หมื่น
หมื่นบ่
พ่อไปดูภาพศพนานตาเพื่อเรื่องแต่แต่ดีไหมเนี่ย
หมื่นคือกันของคอยค่ะ
โปรโมชั่น เขาซอย
อืม
เขาซอย
พี่ดาวพี่ดาวสินี่เนาะ
แต่ว่าอยู่ร้านนั้นเอี้ยนั่น บ่ได้ได้แม่รถว่าซั่นขายขายดีแฮงว่าซั่น ขายดีค่ะคือรถ
ที่สูงบ่
มีมียังแต่รถอิหยังก็ ยังรถเป็นล้านราคาเป็นล้านเป็นรถตู้นะ
ฟอร์ดอีหยังโอ้อันนี้
เฟอร์นิเจอร์อิหยังก็เอิ้นก็
วันนี้พอได้เจอคนนั้นบ่
เออ
แบบรถอันนี้นะ
เออรถอีหยังมันเนาะ มันที่โน่ที่เนื้อ
เออคนนี้เนอะขายดีแฮงรถ
ว่าเออ
เออ
เป็นหลานเขาเลยนะ
อืม คนบ่
แม่บอล
มันมันจากพวกข้าราชการแล้วเดาเอาเนาะ
เออ พวกเป็นคู่สิเนาะ
อืม
ลงแยงลง คอยจูบถ้ามันลงแยงเอามาเทลงถาด
สิเสียมาเทลงอีกอยู่
อันน้อยหน่อยๆมันน่ะ
ตกใจหมดกันนึกว่าแบบผี
มัน มันลงดีสักหน่อยเนาะ
กูเอามากูโศกมาบริกินน้ำหน่อยๆกูเทลงนี่
บ่
หลายหนึ่งแล้ว
หัวเสลือหน่อยหน่อยอยู่แต่ว่าหัวมันเต็ม แกะตามเต็มหุ่น
ไปแล้วกันวัน
ปลาตะโดเนี่ย
เออ สิบ่ออกนี้ว่าหลามขึ้นหอดผู้ชายอยู่ได้คุณ
ออกนี้
น้ำลงบ่แห้งมันบ่ออกง่ายเด้อ
ต้องออกนี้นะฮะ
มามานี่
กินแต่หมกหอยน่ะป่ะ
ดูดิมันได้คือได้บ่ตัว
โอน ว้าวก็ได้หน่วยใหญ่เถอะว่าโอ้
โอ้
โอ้ฝากมาบัดทีนึงเพิ่นไล่ไปมันฝากมาฝาก
ย
ไป
ฝากมาบัดเลยที
เออมันเดี๋ยวอาทิตย์ละ
เงินมันออกทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
สามพันห้า
มาหมื่นหนึ่งบ่
อาทิตย์ละสามพันห้าก็ฝากมาเป็นอาทิตย์นะ
โอนมาเป็นอาทิตย์
เออเที่ยก็เที่ยก็โอนมาสามพันเที่ยก็สองพันห้า โอนเซเว่นสี่มันละ แต่ว่า
สีน้ำมันก็ได้เอาสีน้ำมึงบ่สีน้ำ
อุ้ย
เออก็บัตร เอ ที เอ็ม ยังกูมันบ่ไป บ่ไปหรอกยัน
ยังเบิด
เออ
โทรถามข่าวเลยอยู่บ่
โอ้ยถามอยู่เรื่อยเรื่อย
ดีว่ารถ พอรถไม่สดว่า
อย่าไปเฮ็ดเปลี่ยนได้คนวานเป็นหน้าไปไปเฮ็ดงานคนวานอย่าไปนั่งเลยนั่งปูนเอียงคนว่า
ธรรมดาก็
อุ้ยได้หน่วยใหญ่โต
มันเป็น มันเป็นผ้าคนว่ามันบ่คืออันนี้เด้อคนว่า
อุ้ย
หาเงินไว้อยู่
เฮิน
มันทำความสะอาดยากคนว่า
คุณหาเงิน
ให้เขา
โอ้
ได้เงิน
มันละให้บอกบอกบอยมันยังโทรมาถามแต่ใหม่ๆ
ยหน่วยใหญ่วะ
อืมเป็นผ้าเด้มันบ่แบบของอีหมวยเด้
มันเป็นพาเครื่องบอกบอยของมึง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
ของของอีบอยของอีตุงของของอีหมวยมันเด้เด้
เพราะว่าเพราะว่าซื้ออันนั้นซื้อเสือกักมาใส่ว่าวะ
เป็นหนัง
มันชอบทำ
มันเป็นหนังมันเซ็ตง่ายเลย
เออ
ข่าวพันกว่าบาทก็มีสองพันก็มี
นั่น
เออเสือกัก
ซื้อเสื้อกั๊กซื้อมาใส่
กูบอลโยไปเปลี่ยนเลย
คือเสือกัก
นี่เลี้ยงห้องพ่อผมเลย สองพันสามพัน
บัดเฮา มันเปื้อนดอกเนาะ
โอ้เปลี่ยนแล้วเต่าขยุลูกกันโบราณ
เพื่อนตัวละเฮ็ดบอกข้องอันลูกหลานบ่มีของอยู่กูนั่นเอ้ย
นี่ที่ร้านตีทีมใส่ขนมไทยจะบ้านหรือ
กินขนมใส่เสร็จ
รถบอยดังดาววัดรถบอยนี่
ไปล้างบานไปล้างให้เขา จะให้
ดังดาวรถรถบอย
เลือดไวบ่
เป็นดังเป็นดาวไปเลยไอ้ที่มันถูกมือเปลี่ยน
มันเปลี่ยนว่า
ไล่
หอยอะไรอ่ะ
ว้าว
กาบาทมือเลย
ยังวะนี่
เอาใส่คู่
หา
เห็นหอย
<laughs> ยังก่อน
ว่าว่าปลาสโด
<laughs>
ถ้ามาถือตีนวันนี้ยัง
ปลาสโดใหญ่ที่
โอ้ย
ปลาสโดโตนี่
โอ้ยมันปลาสโดบ่นี่ โอ้เสียงเบิดมึงนี่
มองมันเล่นสิ
ยืนอยู่มันเก้าเว้ย
ว่ามีขี้ต้มเลย
อยู่แต่หมองเก่าๆ
อืม
ปล่อยมาแหลกบอกตัวกาบ้านลงเลยตัวว่าย่านปลากัดคน
เออ
กาย่านปลากัดปลาบ้านลง
คุณ เห็นบ่นี่หน่วยใหญ่นี่เห็นบ่นี่ อย่าเศร้าแห้งยังสิบาทมือเด้อ โอ้โห มันจะเป็นดินทรายเกี่ยงเขาลอนอยู่นี่
ไปพ่อละ
ไป
ไปโอนเงินให้มันนี่ยาก
กากาบาทมือได้เอาคือเอาให้พ่อใหญ่
ลูกก็ได้ มาขึ้นมาสมุน
ขึ้นบ่ไป
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นมาสวัสดีเร็วเร็ว
โอเค หอยค่ะ
เออหอยทาง
เอาขึ้นมาเบิ่งได้บ่
ไปเบิ่งไงเบิ่งเบิ่ง
นี่หอยทาก
ใส่หอยสารมาเบิ่ง
แล้วก็หอยทาก
ไปจะได้มันบาดมือได้เอาไว้เอาไว้
บาดมือเด้อระวังบาด
มามา
เกินเกินสวัสดีโต
ขึ้นก่อนข้อ
เอาสวัสดีเร็วเร็ว
มีสะโดดี
ไปสวัสดีไป
โอ้โหวัสดุ
สวัสดี
มันเล่นมาหาสิปลาหน่อยเลย
สวัสดีแล้ว
สู้เลย
โต๊ะ
ตัวเรียนหาปลาซิวหน่อย
มาสวัสดีมายืนเฮียงไงบ่ทายดอก
นี่นี่นี่มาสวัสดีแล้ว
หำนั่นน่ะทายขึ้นโตมา
มันจะใครทำ
หำ
เอาลง
อยากอายทำมันมาหา
ยังหำลงผาอยู่
ว่าบอกโตโตบ่บ่ทายหำดอกมามามา
แม่ไม่ได้อายทำมัน
ลงลงลง
จะอายหำ
มันสิอายอหยังบ่บ่ทายบ่ทายหำ
มาโต๊ะ
ตัววายแล้วส่วน
มาเฮ้ยเอามาเบิ่ง
ใส่เกงใส่เกงก่อน
เออมาหา
เอามาเบิ่ง โว้ ได้เติบอยู่ตัวนี้ มาผ่านผ่าน ได้เติบอยู่พี่น้องพี่ หอยจูบหอยสุรีเออหอยสุรีหอยจูบ
หอยร่วมบ่ นี่เขาอยู่ไปได้ตัวเป็น
ด้านวิว
ออมหนึ่งโอ้ยหน่อยคือหน่อยใหญ่เลย
แต่ว่าพูดกับประเทศ
เนาะ
เออ
ลาวพี่น้องบ้านวิวงามแห้งเลย วิว
ประเทศลาวนี่ล่ะ
เนี่ยไปปิ้นพี่น้องประเทศลาวว่างาม
นั่นน่ะกางเกงโต
โอ้ยเพิ่งโอ้ยโดนหน่อยเนาะ
งามแห้งกว่านั้น
เออโอ้ย
ถ่ายธรรมศาสตร์พูดไปถึงพี่น้องปิ้นประเทศลาวนี่ว่างามแห้งนั่น
ถ้าจะคู่เกี่ยวไปที่ล่ะ
เอองามแห้งนะวิวอู้ผ่านแห้งนั่น
ก็ครึ่งหนึ่ง
เป็นป่าเสียมผ่านที่เขียว
แล้วผู้เขาว่องไปที่ละครึ่งหนึ่ง
ที่เขียวเนี่ยไปเอองามแห้ง
อ่ะลงต่อลง
คู่เกี่ยวไม่สูงเลย
หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย
ไป
หอยหอยจูบ
ดื่มเลย
ปุ่นปุ่น
ไปลงง่วง
ร้านหน่อยก็อยากอายกล่องเด้อร้านหน่อยก็ได้
ไปถ่ายรูปไปซะหน่อย ไปถ่ายรูป
ปุ่น
ให้เกือบให้เกือบ
ไปไปไป
ไป
ไป
ไปบ้าน ตะกร้า
สวัสดีโตสวัสดีครับ
มาสวัสดีเร็ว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 
โต
ดีเร็ว
มาสวัสดี
มาสวัสดีแล้ว
เมื่อก่อนได้ดิ
มามา
เอ้ยสิพาไปเกี่ยวยาทั้งแค่นี้เดียว
โอ้ยฉันบอกยากเว้ย ดีเร็ว สมุนก็ได้
ไป
หอยก็พ่อกินอยู่พี่น้องไปเมื่อบานนี่
โอ้มีแห้ง มันห่อนหลาย
กลับบ้าน
โอ้ยมีแห้งก็เรา ลงน้ำเย็น
ลูกหลานก็จะกลายกล่องเด้อ อืม ทำแหละเมื่อเมื่อ ว่าเตียงหน่อยนี่มันจะเย็นดีเนาะ
เย็นดีเลยนะ
ไม่กลัวเป็นมะนาวแมนอยู่เนี้ย
ข้าไปง่วง
คง ก็จะสูง
ฮะ
ก็ได้ลานดู
พี่ดิ พวกนี้นะคะ
เออแมนอยู่กูก็ลืมข่าวกูเกี่ยวกูไปตัวนี้ เอาให้ถือเนี่ย
เอ้าคุณตัวว่านละบัด
ใส่สมุดกลางกลางวันโอ้หลานชายชมเลย มาหนีไหมจะใส่เองกับหูวิ
ใช่ใช่เอง
โอ้ได้ออมอยู่ได้ออมอยู่
ได้เติบ ไปอ้อมอยู่พี่น้องคนได้เติบอยู่คน ขึ้นในคุกเนี่ยไป
ยังเหรอ ได้ล่ะ
มาใส่เอามาใส่เสื้อ
ได้เสียแล้ว
ใส่เสื้อไอ้เสื้อจบคลิปล่ะ
เอา
บอกน้อยเสร็จแล้วอ่ะ
เออ
แล้วเรามางุ้มหอยกาบาด แต่จังหน่วย
ยังไง
เออ
ได้ได้สามหน่วยเขาโตเลย โตเลยสี่
ตัวก็ได้สามคือกันเออได้สามกัน
โซ่ได้สาม <laughs> โตได้สาม กาได้จังหน่วยกาก็ได้สามบ่
สิบ
โอ้สิบ
นี่ถูกว่ะ
โอ้
ไปมานี่
ไป
มาสวัสดีก็สวัสดี
กลับบ้านไป
แต่
มุนกันเลย
บ่อาบหรอกพอเป็นแผล
ไป
เด้อเด้อเด้อ
เออเออไปย่างก่อน
อย่าอย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย มามามาเยอะมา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 
แดดซองแดดซองไปทั้งปุ่น
มาเขากล้อง เขากล้อง
ไอเดียมาเนื้อดอก
อ่ะ มาหยุดหยุดเอายื่นไปท้ายบุญเดียวเจ้า
มันถึง มันแดด
เอา เดี๋ยวทุกกันเอา อย่าลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันเด้อกดกระดิ่งน้ำผอม เออยกเออยกโป้ขึ้นเออเพื่อสิเบิ่งคลิปต่อไป สวัสดีจ้าสวัสดีเร็ว สวัสดีเออผ่านปิดกล้องมาเนี่ย ผ่าน